โหมด Hardcore นี่มันยากสมชื่อจริงๆนะครับ ผมเล่นมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ มาถึงในโลกแฟนตาซีแล้วก็จริงแต่ว่ายังเปิดประตูตรงนี้ได้ไม่หมดเลยนะฮะ แถมอาจจะต้องข้ามไปด้วยซ้ำ มันยากตรงที่ว่า คือถึงแม้ว่าเราจะมีสัตว์เลี้ยงที่ดีอยู่แล้วที่เก่งๆนะครับ แต่ว่ามันฟาร์มได้น้อยมากๆลองมาดูตรงนี้ตรงนี้มันมีประตูด้วย ยังไม่ได้เข้าไปเลย เป็นประตูลับในโซนแฟนตาซีนะฮะ คือหลายๆคนก็เดาว่าอัปเดตนี้เนี่ยน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ครั้งสุดท้ายของเกมนี้นะครับ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ อาจจะมีอัปเดตเล็กๆมาเรื่อยๆ แต่ว่าอัปเดตใหญ่น่าจะหมดแล้ว แล้วก็คงจะมีเกมใหม่ อาจจะมีเกมใหม่มานะฮะ อันนี้คือโซนอะไรเนี่ย Come back soon อ้าว ทำเตรียมเอาไว้เพื่ออะไรเหรอ ให้กลับมาเช็คอีกครั้งหนึ่ง จะมีอัปเดตหรือเปล่าเหอะ ไม่ค่อยเชื่อใจ map นี้เลยอะ เชื่ออะไรไม่ได้เลย โอเค ค่อยมาดู เอาออกไง ตรงหีบสมบัติตรงนี้นะครับ โอ้ คนอยู่เพียบเลย คือตัวใหญ่เนี่ยก็ยังใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่า skill Best Friend ก็เหมือนในโซนนี้ทุกอย่างจะโดนปิดกั้นหมดเลย แม้กระทั่ง skill นะครับ หรือว่า loot bag ก็ไม่มี สังเกตไหม ตั้งแต่เล่นโซนนี้มาผมยังไม่เจอ loot bag เลย เดี๋ยวลองให้ดูนะฮะ ผมฟาร์มมาใช้สี account นะครับในการฟาร์มเหรียญในโซนแฟนตาซีเพื่อเปิดสัตว์เลี้ยงมา แล้วก็โยนมาให้โมโนโนเกะนะครับ นี่คือที่เปิดได้นะฮะ เดี๋ยวเอาไปรวมเป็น rainbow แล้วก็เป็น Dark Matter นะครับ นี่คือมาจากตู้แค่โซนแรกนะ เพราะว่าโซนอื่นยังเปิดไม่ได้เหรียญมันหายากมาก เราลองใช้ตัวที่ดีที่สุดก่อนนะฮะ ตัวที่ดีที่สุดที่เป็น hardcore ในโซนนี้นะครับ ตัวนี้พลัง120,000ที่เป็นหน่วย hardcore นะครับ 120,000หน่วย hardcore ถ้าเอาไปใช้ในโซนนู้นเนี่ย easy เลย super OP นะฮะ หีบสมบัติโซนสุดท้ายคือคลิกทีเดียวน่าจะหายไปเลยนะครับ พลังมันสูงมาก แต่ว่าพออยู่ในโซนนี้ปุ๊บทำอะไรไม่ได้เลยฮะ <laughs> 20 ตัวนะครับ ผมลองให้กับอันไหนดี เอาเป็นตู้เซฟอันเล็กแล้วกัน ตู้เซฟนี้นะฮะ ลองดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ มี 13 ล้าน มันขุดเร็วก็จริงแต่ว่าดูเงินฮะ ออกมาเป็น 10 อ่ะ หลัก 10 บาท170 บาทถ้วน ตู้เซฟอันนึงได้170 บาท เมื่อก่อนผมจำได้มันไม่น้อยขนาดนี้ อย่างน้อยๆก็แบบเป็นพันเป็นหมื่น โอ้โห นี่คือสัตว์เลี้ยงแบบ golden ด้วยนะ ทีนี้ผม เอาออกให้หมด ใส่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวที่เป็น120 120,000นะฮะ จริงๆมันก็เท่ากันอยู่แล้วนะ คราวนี้ใส่ที่เป็นตัวใหญ่นะฮะ ตัวใหญ่มา เล่นยากมาก คือแบบกะไม่ให้ไปไหนกันเลยอ่ะ ผมมีตัวใหญ่ที่มี skill ของแฟนตาซีอยู่นะครับ แฟนตาซี แต่ว่าแฟนตาซี1นะฮะ เอา charm มาด้วยก็ได้ charm แถมเซิร์ฟ VIP เนี่ยก็ใช้ไม่ได้ด้วยไม่รู้เป็นอะไรแฟนตาซี4นะครับ แฟนตาซีหมดแล้วใช่ไหม แฟนตาซี3เซิร์ฟ VIP ใช้ไม่ได้ก็ต้องมานั่งแย่งกันอีก โอ้โหคือแบบปิดกั้นทุกอย่าง ให้เล่นยากๆเข้าไว้ อ่ะ มี skill แฟนตาซีทั้ง3ทั้ง4นะฮะแล้วก็แฟนตาซี1ตัวใหญ่นะครับ Best Friend ใส่รวมกับพลังตัวนี้มาตัวเดียวเมื่อกี้ตู้เซฟอันนี้ใช่ไหม อ่ะ13 ล้านเหมือนกัน300 400นะครับ มันก็ช่วยอยู่นะแต่ว่า <laughs> มันไม่ถึงหลักพัน มันได้แค่หลักร้อย อ่ะลองมาดูกันตรงนี้เนี่ยคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆแต่ว่าที่ผมมาได้เยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการฟาร์มอันนี้เท่าไหร่นะฮะมาจากตรงนี้นะครับ คือผมโอนสัตว์เลี้ยงที่ดีๆนะครับไป account อื่นแล้วก็เปิดอันนี้ เปิด gift ปุ๊บก็ได้เหรียญมาก็ไปเปิดสัตว์เลี้ยงต่อแล้วก็เลือกตัวดีๆนะครับ แล้วก็โอนไปอีกโอนไปอีกเรื่อยๆทำอย่างนี้นะฮะ ได้ รอบหนึ่งได้ประมาณ200 206 200กว่าครับ ติ๊กหนึ่งได้200กว่าโอ้โห แล้วประตูใช้เท่าไหร่มาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ candy 3 ล้าน 5ฮะ อันนี้18ล้านนะครับ60ล้าน แล้วก็150ล้าน ถึงจะไปโซนที่เป็น Tech World ได้นะฮะต้องเคลียร์ตรงช่วงนี้ก่อนจริงๆเนี่ยผมไปแลกอันนี้มานะก่อนที่จะมาฟาร์มโซนนี้นะครับผมใช้ตัวที่เป็น Exclusive ตัวนี้ กับฟัปป้านะฮะไปแลกมาได้ตัวไหนนะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้ใช่ตัวนี้ แค่หมื่นกว่านะฮะแต่ว่าจำเป็นต้องแลกเพราะว่าขี้เกียจฟาร์ม มันต้องมาฟาร์มโซนแรกก่อน พอได้ตัวนี้มาเนี่ยก็เล่นง่ายขึ้นแต่พอขึ้นมาโซนนี้ปุ๊บโอ้โหก็ยากเหมือนเดิมฮะ อ่ะแต่อีกแผนหนึ่งที่ผมวางไว้ก็คือ ผมอาจจะต้องเสียสละตัวใหญ่ ที่เป็นตัวที่ไม่ใช่พวกนี้นะอันนี้คงไม่มีใครเอาตัวใหญ่ที่เป็นพวกนี้เนี่ยสักตัวหนึ่งเพื่อเอาไปแลกตัวที่เป็น hardcore จากโซน Tech World นะฮะ โซน Tech World เนี่ยน่าจะมีพลังเป็นล้านและน่าจะเป็น million เรารวมดีกว่า รวมเป็น rainbow นะฮะมันไม่ใช่6ตัวเหมือนเดิมนะครับ มันเพิ่มขึ้น จากเมื่อก่อนใช้แค่6ตัวตอนนี้ใช้กี่ตัวเอามาลองดูเอาตัวที่แบบพลังไม่สูงก่อน ตัวอันนี้ตาเดียว3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัว ใช้10ตัวแล้วก็แสน แสน gem รวมเป็น rainbow จาก 36,000 เป็นเท่าไหร่ Rainbow 84,000 ครับ ก็โอเคอยู่นะ ลองตัวนี้บ้าง ตัวนี้ 65,000 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 10 ตัวเหมือนกัน 65,000 กลายเป็น 65,000 กลายเป็น 150,000 นะครับ 65,000 กลายเป็น 150,000 อันนี้ 120,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวจาก 120,000 กลายเป็น เท่าไหร่ 120,000 กลายเป็น 270,000 นะครับ อันนี้เหมือนกัน 120,000 10 ตัว Rainbow 270,000 อันนี้ 150,000 ไอ้ตัวเมื่อกี้ล่ะ เอาไปไหนละอ๋อนี่ 270,000 เหมือนกัน 270,000 มารวมมา แล้วก็เอาไปทำเป็น Dark Matter เอาละฮะมาอยู่ในโซน Dark Matter นะครับแต่ว่าเป็น world แรก โลกปกติ ใช้ตู้นี้ได้ใช่ไหม ใช้ได้ 270,000 เหมือนเดิมครับ12 วันเวลาเพิ่มขึ้นใช้ gem เยอะขึ้นแล้วก็ ใช้ Robux เพิ่มขึ้นด้วย 1,300 Robux จากเมื่อกี้ 270,000 ไม่น่าจะถึงล้านนะผมว่า พลัง เท่าไหร่ เท่าไหร่เอ่ย 780,000 ครับโอ้โห อีกสักตัวหนึ่ง แค่นี้ก่อนพอก่อนเปลืองมาก น่าจะพอๆกัน2ตัวนี้ 780,000 กับ 790,000 ตัวนี้ดีกว่า 780,000 กับ 790,000 เอาชามออกไป มา โอเค ทีนี้ก็มี Dark Matter 2ตัวนะครับกลับไปที่เดิม เรามาอยู่ในโซนซามูไรนะครับซึ่งเป็นโลกของแฟนตาซี ตรงนี้คือจะได้ fantasy coin นะครับ ลองขุดดูก่อนหีบสมบัติ180 ล้าน กล่องหนึ่งได้เท่าไหร่น่าจะหลักพัน โอ้ยังไม่ถึงเลยอะ725โอ้ นี่ขนาดพลัง 700,000 นะ 780,000 นะครับ 790,000 นะครับ อะไรมันจะเคี่ยวขนาดนี้ ทางรอดทางเดียวของเราตอนนี้คือ gift นะครับ รับ gift มา ถุงเงิน ได้ล้านหนึ่งเป็น3 ล้าน อู้เล่นยากมาก <laughs> เล่นยากจริง จะพอไหมเนี่ย18 ล้าน18 ล้านเอ้ยมานี่มานี่ ได้8 ล้าน ฟาร์มไก่นี่ง่ายสุด <laughs> โอ้ยากไปไหน 10 ล้าน 12 ล้าน เอ้ย ขอเป็นเงินดิ ไม่เอาน้ำยา 15 ล้าน ยังไม่ถึงเลย โอ้โห เหลืออันนี้อีกอันหนึ่ง อีกชั่วโมงหนึ่งฮะ ถึงจะเปิดได้ <sighs> เหนื่อย ฟาร์มจนเหนื่อย อ่ะ ผมตัดสินใจแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมลองดูนะฮะว่าเจ้าฟลอปป้านะครับ ฮิวฟลอปป้าเนี่ย จะเอาไปแลกได้ไหม อย่างน้อยๆขอพลังสัก 5 ล้าน จะหวังมากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเราก็มีเป็น 7 แสน 8 แสนแล้วอะ อย่างน้อยๆคืออาจจะต้องแบบ 3 ล้านแล้วกัน 3 ล้าน 4 ล้าน 5 ล้าน ถ้าได้นะ ไม่รู้จะมีใครให้ trade ไหมนะฮะ มีใครฟาร์มไปถึงตรงนู้นหรือยัง ไม่แลกตัวใหญ่เพื่อน ตัว hardcore ตัว hardcore พลังเยอะๆ เยอะไปไหนเนี่ย พิกเซล เออจริงๆ ตอนนี้มันน่าจะเปิดง่ายแล้วนะฮะ ไม่ใช่เปิดง่าย มันฟาร์มเงินง่าย เดี๋ยวนะ ในโซนปกติเนี่ยที่ Fantasy World ประตูลับ มีนี่ ในโลกปกติก็มีครับ แต่ล็อกอยู่ อ้าวทำไมเปิดไม่ได้อะในโลกปกติก็มีฮะ ประตูตรงนี้ Fantasy World แต่เปิดไม่ได้ครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ Tech World หีบสมบัติตรงนี้นะครับ มีประตูอยู่เหมือนกัน นี่ เปิดได้ไหม ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับ อาจจะต้องเปิดในโลกของอันเนี้ย โลกของ hardcore นะครับ อาจจะเปิดได้นะ ไม่รู้ว่ามีใครไปถึงหรือยัง น่าจะมีแล้วแหละ เพราะว่าพลังสูงกันแล้ว หลายคนที่ leaderboard นะฮะ น่าจะมีคนเปิดได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้เปิดได้ไหม เพราะว่าในโลกปกติเหมือนจะเปิดไม่ได้ แฟนตาซีเปิดไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้ มีใครมีไหม สัตว์เลี้ยงที่เป็น hardcore สัตว์เลี้ยง hardcore น่าจะไม่ค่อยมีเลย โอเค ไม่น่าจะมีแล้ว หายากมาก ต้องฟาร์มเอง โอเคครับ ก็อัปเดตมาประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวรอฟาร์มต่อนะครับ เป้าหมายของเราก็คือไปโซนตรงนี้ให้ได้นะครับ เพื่อเปิดตัวที่เป็นพิกเซลนะครับ เจ้า Huge Pixel Cat โหต้องฟาร์มเงินฟาร์มยากมากโอ้ยผมจะเปิดได้ไหมเนี่ย ถูกไหมคือมันฟาร์มเงินยากมากแต่ละโซนแล้ว ตรงนี้ที่เปิดเนี่ยคือมันใช้เงินเยอะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าโซนนี้เนี่ยต้องมาให้ถึงก่อนละกัน Tech World นะฮะ โซนหน้า โซน Tech World ต้องมาให้ถึงก่อน โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ